เอาตัวนี้ละ
เออ ฮัลโหลปู่โอ้ยอยากกินทุเรียนจะทำยังไงวันนี้อย่ายกขึ้นมาไอ้กาแฟนั่น
เจ้า
เพราะว่าต้องมีเงินซื้อมาใช่ไหมกาแฟเนี่ย
เจ้าอยากกินทุเรียน
อ่า
มันข่อยบ่มีเงินข่อยก็บ่ไปซื้อให้บ่ได้นี่เพิ่นซื้อมาให้ข่อยจังได้สันนี่
เหรอ
ก็ย้อนว่าข่อยบ่มีเงินจับ
อ๋อเหรอ
เพิ่นก็เลยซื้อมาถวายนี่ผู้เพิ่นจับเงินได้ ข่อยอยากจับเงินแต่ว่าคนบ่เอาเงินมาให้ข่อยจับข่อยก็เลยบ่ได้จับข่อยก็ได้จับแต่แก้วกาแฟ
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็ได้ฉันกาแฟก็ซื้อ
ก็เลยได้สันกาแฟก็เลยบ่ได้จับเงินเพราะมันบ่มีเงินให้จับ
อ๋อ ตอนนี้อยากกินทุเรียนไง
อยากกินทุเรียนกับมันก็บ่ได้กินแล้วบ่มีเงินสิจับ
อ้าวเหรอ
ให้ไปขอก็ไม่สิให้อยู่ตลาดไปขอทุเรียนแม่งสิเขาบ่ให้แล้วเขาบ่ให้แล้วไปขอทุเรียนเขา
เหรอเขาให้ไหมปู่ โอ้ย
เขาต้องเอาเงินไปซื้อ
เหรอ
มันจังได้กิน
อ๋อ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 
คันบ่มีเงินซื้อให้อาตมาขอทุเรียนแหน่เขามีแต่ว่า โอ้ยมันบ่มีร้านขอเขาสิวันเดียวมีแต่ร้านซื้อคำว่าซื้อมันก็คือเอาเงินไปซื้อ
อ๋อ เหรอ เขาไม่บอกว่าถวายปู่ไม่ว่าอย่างงี้เหรอ
โอ้ยบวชมานี่บ่เคยเขาเจ้าถวายทุเรียนจักเที่ยย่างไปตลาด
อ๋อเหรอโอเคสาธุ นิมก